สวัสดีค่ะ เห็นตรงนี้มี Starbucks อยู่อย่างนี้ ตรงนี้ไม่ใช่ Community Mall แต่อย่างใดค่ะ แต่ตรงนี้เป็นคอนโดที่อยู่ท่ามกลาง Community Mall แล้วก็ Facility มากมาย แถมอยู่ที่ สาม ย่านใกล้กับ MRT สาม ย่านเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ที่สำคัญยังอยู่กับ Samyan มิตรทาวน์จามจุรีสแควร์ วันนี้ PropertyScout อยู่ที่ แอชตัน จุฬา-สีลม Facility ที่นี่มีมากมายเลยนะคะ สระว่ายน้ำ ออนเซ็น ฟิตเนส แล้วก็ social club ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำขนาด สามสิบสองจุดห้า ตารางเมตร จะเห็นได้เลยว่าห้องนี้จะมีความกว้างที่เรียกได้ว่าอยู่กันสบายแน่นอน ซึ่งตอนนี้ที่เราอยู่ค่ะ คือโซนของห้องครัว เห็นได้เลยว่าทางนี้ค่ะ จะเป็นเคาน์เตอร์ทั้งหมดที่มีทั้งไมโครเวฟ มีตัว hood มีเตาไฟฟ้า มีซิงค์ แล้วก็มีตู้เก็บของให้ด้วยทั้งชั้นบนชั้นล่างเลย ที่สำคัญเขายังมีตู้เย็นให้ด้วยนะคะ แล้วก็เห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้จะเป็น shoe cabinet หรือที่เก็บรองเท้า เรียกได้ว่าสะดวกมากๆเลย ไม่มีทางรกแน่นอนค่ะ ตัดมาตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขกตรงนี้จะเห็นได้ว่าก็กว้างเช่นกันค่ะ สามารถจัดของตรงนี้สามารถทำโซนนั่งเล่นนิดหน่อยได้เลย และตรงนี้ค่ะก็จะเป็นโซฟา มีตู้เก็บของตรงนี้มีทีวี แล้วก็เขามีสิ่งนี้ด้วยค่ะ รู้จักกันใช่ไหม ไฮเทคมากๆค่ะ แล้วก็ความพิเศษของห้องนี้ก็คือห้องนี้ค่ะจะมีหน้าต่าง ซึ่งหน้าต่างที่ห้องนี้ค่ะจะเป็น floor to ceiling ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหน้าต่างที่มีความกว้างมากๆเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่แคบไม่อยู่อย่างคับแคบแน่นอน ถัดมาตรงนี้ค่ะด้านหลังของดิฉันจะเป็นห้องนอนที่จะมีเตียง แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปอยากจะแนะนำบางอย่าง สิ่งนี้หากเราต้องการเป็นห้องนอนหรือเราต้องการความ private เราก็แค่เลื่อนลงมาปิดได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็แค่ขยับโซฟาออกนิดหน่อย เรียกได้ว่าสามารถทำห้องได้สบายมากๆเลย แล้วก็ตัวเตียงค่ะจะเป็นเตียงขนาด king size นอนกันสบายแน่นอนค่ะ หนึ่งไฮไลท์ของห้องนี้ค่ะ คือตรงนี้เลย จะเห็นได้ว่าตรงนี้ไม่ใช่กระจกธรรมดาค่ะ ตรงนี้จะเป็นกระจกที่เรียกได้ว่าเราปิดตรงนี้ จะมีไฟสำหรับการแต่งหน้าด้วยค่ะ ตรงนี้เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ จากที่ได้ดูห้องมาเป็นยังไงห้องนี้สวยใช่ไหมคะ บอกเลยว่าห้องนี้สวยมากแล้วก็กว้างเหมาะสำหรับการอยู่มากๆเลย ที่สำคัญห้องนี้ยังมีกระจกที่แบบ เรียกได้ว่าเห็นมุมทั้งสามย่าน เห็นทั้งตัวสามย่านมิตรทาวน์จามจุรีสแควร์ เห็นทุกอย่าง เรียกได้ว่าเลิศมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากเช่านะคะ ราคาเช่าอยู่ที่ สามหมื่น บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง แล้วก็แล้วก็แล้วก็เพิ่งได้สายตรงจากเจ้าของห้องมาค่ะ ว่าเจ้าของห้องยินดีที่จะขายให้ในราคาพิเศษค่ะ แค่ เจ็ด ล้านบาทเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ ห้องนี้ถ้าใครอยากติดต่อหรืออยากจะดูห้องนี้หรืออยากจะซื้อจริงๆ สามารถติดต่อได้ที่ PropertyScout เลยค่ะ เรามีทีมงานที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับเรา แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ทำช่องนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากให้รีวิว สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย